เอาเลยครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Hairdresser Simulator นะครับ เป็นเกมนี้รับบทเราจะต้องรับบทเป็นช่างตัดผมนะฮะ <laughs> แล้วนี่ส่งอะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้น่าดูเหมือนน่าจะเป็นตัวละครของเราฮะ เจ๊นี่ใครเนี่ยคนเราเดี๋ยวเราขออนุญาตแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตัวตุ้ยขออนุญาตแต่งหน้าแต่งตาสักครู่โอเคฮะ เราช่างมันแล้วกัน เราเอาเอาเป็นว่าเรามาสร้างแบบว่าตัวตัวของเราเองดีกว่าครับเป็นเจ๊นี่ดีกว่า นะ แล้วผมผมเป็นอะไรวะเนี่ย แล้วทำไมผมตั้งแบบนี้วะเนี่ย มันทรงอะไรเนี่ยแล้วมึงนะ ไม่ใช่แล้ว อ๋อ นี่มีความร้อนของผมด้วย เป็นไง ผมยาวอ่ะ ยาวได้ปะยาวกว่านี้ได้ปะอ่า นี่เพชรโอ้โห จินตลา <laughs> เหมือน <laughs> กูไม่ไหวแล้วนี่มันเกมอะไรวะเนี่ย โอเคฮะ <laughs> ตรงนี้ดีกว่าแล้วใส่ชุด เจ๊เจ๊ไก่แล้วกัน เจ๊ไข่ โอเคครับ ทรงผมแม่ค้านี่ก็บ่งบอกแล้วตัดผมเก่งขนาดไหนนะครับนะ
Hey there. I hope you're ready to learn.
ไอ้ ฉันหวังว่านายจะพร้อมที่จะไอ้นี่นะ พร้อมที่จะเรียนรู้นะ เอ่อ ไม่สนครับ ไม่สน ไม่เรียนรู้อะไรทั้งนั้น ไหนดูซิมีอะไรให้ทำนี่อะไรเนี่ย transfer e move เจ๊ถ้าผมทำอะไรผมสระผมให้เหรอ มาดูนะฮะสระผมไม่เจอเขา <laughs> สบายดีไหมครับคุณลูกค้าเย็นดีไหมครับ ฮัลโหล <laughs> โอเคครับถ้าทำดีๆดีกว่า อ๋อ นี่ไงกด W เพื่อเป็นการเคลื่อนที่ โอเค เราสระผมให้ลูกค้าดีๆดีกว่า ชุ่มฉ่ำเต็มที่ครับ อ่า เหมือนน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อ่า เป็นไงล่ะ อืม ล้างหน้าไปด้วย โอเค ทีนี้เราทำการสระผมฮะ อ่า เป็นไง อ่า ผมเจ๊ต้องสะอาดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเจ๊ทำให้นะคะ นี่ค่ะ สะอาดแล้วนะคะ แล้วล้างออก อ่า สุดยอดไปเลยนะคะ ล้าง คุณลูกค้าสบายดีไหมคะอืมดูเหมือนลูกค้าจะสบายดีนะฮะดี สบายดีนะครับ แล้วต่อไปทำอะไรต่อ อ๋อ นี่ฮะเหมือนว่าจะ อ่า โฮมาตัดผม <laughs> แล้วทำไมทำหน้ากันนะ อะไรอะโฮไดคัสตอเมอร์อะไรมึงนะ อ่า มาซื้อที่ครับ น่าเป็นซื้อ ที่ซื้อร้าน
Hey kid, I know I said I'd leave.
ไม่ฟัง อ๋อ มาตกแต่งร้าน เฮ้ย อันนี้ได้เนี่ย โอ้ เจ๋งแจ๋ว จัดไปฮะ อ่า เริ่มมานะคะ วันนี้ก็ โอ้โห นี่ร้านกูเนี่ย โคตรสกปรก ขายทิ้งให้หมดจ้า สวัสดีค่ะ ขายค่ะ ขายกันไปนะคะ เอาขายขวดไม่ได้อะขายค่ะ จักรยานก็ขาย เรียนขายทุกอย่าง เอิ่ม นี่มันจะจริงจังอะไรปานนี้วะเนี่ย อืม ขายให้หมดเลยค่ะ ส่วนนี้ทำไงคะ เออ เรียนขออนุญาตกวาดพื้นค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ขายค่ะ ขายให้หมดเลยเนาะ อ๋อ แล้วนี่โยนทิ้งขยะค่ะ ทิ้งไป ทิ้งไป ทิ้ง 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 บ้านขี้เมาวะเนี่ยแม่งมีแต่ขวดเบียร์ ทิ้ง ทิ้งให้หมด ทิ้ง ทิ้ง แม่งเอ้ย ทิ้ง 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 ทิ้งค่ะ เหลืออีกสองอันค่ะ เหลืออีกนิดเดียวนะคะ ชูดไปค่ะ ชูดไปตรงนู้นก่อนค่ะ ชูดไปก่อนเนาะ ชูดไปก่อน ขวดโยนไปก่อนค่ะ โยนไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ขายค่ะ ขายเสร็จแล้วกวาดพื้นนิดนึงค่ะ พื้นพื้นบ้านจะได้ อุ้ย พื้น อ่า อ่า พื้นจะได้สะอาดค่ะ แล้วเราต้องสะอาดนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไป อ่ะ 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 ถัง ทิ้ง ทิ้ง แม่งเอ้ย ทิ้งไปค่ะ ทิ้งไปค่ะ ทิ้ง ทิ้งให้หมด อ่ะ อ้าว ถังขยะหายไปแล้วค่ะ ผีหลอกค่ะ ร้านนี้มีผี เอาผ้ามาทำอะไรคะ อ๋อ ถูพื้นก่อนค่ะ อ่า ไหนคะ อ๋อ ต้องฉาบปูนเองด้วย <laughs> โอเคค่ะ เป็นทุกอย่างแล้วค่ะ นี่เดียน เดียนเป็นทุกอย่างกัน ช่าง ช่างปูนค่ะ โอเคค่ะ ฉาบไปค่ะ อ้าว งั้นรอ รอ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราฉาบปูนเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เหลือก็เช็ดกระจกค่ะ อิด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 อ่า เรียบร้อย เราเปิดร้านแล้ว โอเคค่ะ เราจะมาซื้อของกันนะคะ เอ่ม ตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันเก้าสิบห้า บาทค่ะ เราอยากจะได้ เอ่ม อ๋อ แบบเบสิกไปก่อนละกันนะ โอเคค่ะ มีทาสีร้านด้วย แม่งเอ้ย ลำบากจังวะ เอานี้ละกันค่ะ เรามานั่งทาสีกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทาไปค่ะ ทาไปค่ะ โอ้ ทาไวอยู่นะคะ ทาไม่ได้แล้ว สีหมดอ่ะ ทาไปค่ะ ทาไปค่ะ อ่ะ ตรงนี้ทาไม่ได้แล้วค่ะ ที่เหลือก็อะไรนะ ซีเมนต์อะไรวะ อ่ะ โอเคค่ะ ทาไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ ที่เหลือก็พื้น พื้นเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ อ้าว แม่งเรื่องมากอีกไอ้สัตว์ โอเค อันนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ วางไปค่ะ นี่ก็เป็นพื้นของเรานะคะ เดี๋ยววะ อ่า โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เหลือก็ซื้อของเข้าร้านค่ะ ไม่รู้ซื้อมาก่อน เรียบร้อยค่ะ ของมาส่งแล้ว โอเคค่ะ unpack เลย นี่เป็นเก้าอี้ค่ะ เป็นเก้าอี้ เก้าอี้ไว้ตรงนี้เนาะ พึบพึบพึบหมุนหมุน อ่า unpack ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นอ่างล้างหัวค่ะ ส่วนอันนี้อะไรนะ วางสิ อีดอก โอ้ย อีดอก แม่งเอ้ย อืม อ่า เก้าอี้ค่ะ เอาไว้นั่งรอเนาะ ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ อ่า เรียบร้อย อ่า วางค่ะ นี่กระจกค่ะ แปะค่ะ อย่างเดียวแล้วค่ะ ตู้ ตู้เตอะอะไรก็ซื้อๆไปเถอะ โอเคค่ะ เปิดร้านแล้วค่ะ เราต้องไปเรียนด้วย โอ้โห ไม่เกมมันละเอียดจังวะ โอเคค่ะ ตอนนี้เดียนก็มาเรียนรู้แล้วนะคะ วิธีการตัดผม โอเคค่ะ วันนี้เดียนก็จะมาตัดผมให้คนลูกค้านะคะเอาทรงอะไรดีคะพ่อหนุ่มสุดหล่อโกนหนวดให้นะคะ <laughs> ไถหน้าเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเดียนกด <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดียนโกนหัวนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงคะ อ๋อ วันนี้จะไป อ๋อ วันนี้ไปบวช จะบวชเหรอคะ เห็นว่ามาโกนหัวที่ร้าน อ๋อ บวชวัดไหนคะเนี่ย เผื่อแบบเดียนจะฝากซองฝากซองไปเก็บ เขาเรียกอะไรนะ เผื่อเดียนจะไปเก็บอะไรนะ เก็บเขาเรียกว่าอะไรวะ กระพืชเหรอคะ ไม่ใช่ อันนั้นมันงานศพ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเผื่อแบบวัดไหน เดี๋ยวเดียนไปกินฟรีอะไรฟรีมั่งอะค่ะ เออ บอก อย่าลืมบอกเดียนด้วยนะคะ อืม แหม คุณลูกค้าคะเดี๋ยวนี่คันมือจังเลยค่ะขอสักทีได้ไหมคะมีมีกดไหมโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เราต้องไปไหนอ๋อออกจากร้านโอเคโอเคค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านของเราแล้วนะได้เวลาเปิดร้านแล้วค่ะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยวางอะไรเนี่ยวางตารางเรียนเหรอโอเคประมาณนี้โอเคค่ะเปิดร้านแล้วนะคะยินดีต้อนรับค่ะไหนลูกค้ากูเนี่ยยินดีต้อนรับค่ะคุณผู้หญิงเจ๊สุดสวยทำอะไรดีคะวันนี้วันนี้สระผมเหรอคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยแม่คุณลูก <laughs> ทำไมมันใกล้ชิดขนาดนี้คุณลูกค้า <laughs> กินน้ำก่อนไหมคะโอเคค่ะล้างหัวก่อนนะคะล้างเข้าไปค่ะโอเคค่ะล้างหัวนะคะยังก็ถูทั่วแล้วนะทำไมยังไม่ได้อีกอ่าอ่าแล้วค่ะที่เหลือเดี๋ยวล้างน้ำให้นะคะอ้าปากค่ะอ้าปากคุณลูกค้าอ้าปากค่ะ <chuckles> เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวล้างให้ดีๆนะคะร้อนไหมคะร้อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียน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 อาบน้ำให้ <chuckles> โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาเป่าหัวนะคะคุณลูกค้าโอเคค่ะเป่าหัวให้นะคะคุณ <chuckles> สักครู่นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเดียนหวีหวีผมให้ก่อน <chuckles> ไม่ต้องจริงจังมากค่ะไม่ต้องจริงจังมากเดี๋ยวผม <laughs> โอเคค่ะเดียนขอโทษค่ะเดียนขอโทษโอ้ยตายแล้วเดียนขอโทษค่ะเดียนไม่ได้ตั้งใจ <chuckles> <laughs> โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะอะไรวะเนี่ยกูนะครับแล้วเดี๋ยวเราเตรียมของเตรียมของนัดเวลาลูกค้าคนต่อไปฮะเดี๋ยวเราเก็บกวาดเส้นผมหมดแล้วที่เหลือก็รอลูกค้ามาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะวันนี้ทำอะไรดีคะตัดผมเหรอคะเชิญค่ะเชิญเชิญเลยค่ะวันนี้ย้อมสีด้วยไหมพิมพ์พิมพ์มาแฮแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหวีให้ก่อนนะผมจะได้แบบเลยสวยเก๋เนาะเอ้าเป็นอะไรล่ะคะแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าให้ฉันตัดเหรอคะได้ค่ะโกนเลยใช่ไหมคะอาเหมือนจะชอบใจโอเคค่ะชอบทรงนี้เหรอสามารถโอเคค่ะเดี๋ยวเดียนเดียนโกนให้นะคะใจเย็นนะคะคุณลูกค้า <chuckles> <chuckles> โอเคค่ะไปย้อมผมมาใหม่เหรอคะโอ้โฮสีสดแจ๊ดเชียวอื้อฮือสีผมคุณลูกค้านี่ใช้ได้เลยนะคะเนี่ยเจ๋งเลยค่ะสระผมไหมคะสระผมไหมวันนี้เรามีโพรโมชันนะคะสระผมแถมโกนผมอีกรอบหนึ่งสระผมแถมย้อมด้วยนะคะคุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะ Finish work ค่ะอ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้าโอเคค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะคุณลูกค้าเห็นไหมพอลูกค้าคนใหม่เข้ามาแล้วค่ะวันนี้ลูกค้าท่านนี้ต้องมาตัดผมเขาจะมาตัดผมกับร้านเราค่ะยินดีค่ะอุ๊ยหล่อจังเลยเชิญเลยค่ะเชิญเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียนเดียนเดียนพาสระผมก่อนนะคะผมผมยาวอย่างงี้ต้อง
Hey man, I have no idea what to do with that bird's nest on my head.
ยังไม่ต้องพูดมากค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้ารบกวนอ้าปากนิดหนึ่งค่ะ <chuckles> <laughs> ทำไมครับคุณลูกค้า มันไม่นี่เหรอคะมันมันน้ำมันไม่เย็นเหรอครับคุณลูกค้าเดินมาร้อนๆเชิญค่ะทำอะไรดีคะวันนี้รีดผมนะคะเชิญนั่งเลยค่ะเอาวันนี้จะหวียืดใช่ไหมคะวันนี้จะยืดผมใช่ไหมคะก่อนยืดนะคะขออนุญาตนะคะ อ่า เป็นไปได้ด้วยดีค่ะจะได้ผมจะได้ยืดได้ง่ายเนาะ โอเคค่ะเป็นไงคะคุณลูกค้าอ่า ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องหวีไม่ต้องยืดไงคะคุณลูกค้าเนี่ยเห็นปะโกนเนี่ยผมไม่ต้องหวีเลยนะคะนี่จะถ่ายข้างเอาไปข้างเดียวพออ่าเหลือจะงอยไว้นิดนึงนะคะอ่าให้มันอยู่อย่างนี้มันมันเป็นเดี๋ยวนี้วัยรุ่นวัยรุ่นเขาถนัดเขาเขาชอบกันแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะอ่าเผื่อเผื่อลูกค้าไม่พอใจค่ะทางร้านมีบริการเป่าผมฟรีเป็นไงล่ะเป่าเส้นผมออกให้ด้วย <laughs> ทำไมมันเหมือนสาหร่ายเลยวะแม่งเอ้ยโอเคค่ะยืดผมให้แล้วค่ะอ่าเป็นไงคะเห็นไหมมันก็จะมี <laughs> จะมีจะงอยสาหร่ายตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าอ่าแล้วเราทำการหวีผมค่ะอ่าหวีนิดนึงนะคะจะงอยตรงนี้ก็จำเป็นค่ะในการหวีตรงนี้ก็หวีเหมือนกันมีอยู่ไม่กี่เส้นต้องหวีค่ะไม่หวีไม่ได้นะเดี๋ยวผมมันจะเสียนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้าอ๋อเลยยืดผมนะคะเดี๋ยวยืดให้ค่ะเดี๋ยวเดียนยืดให้ไอไอสาหร่ายไอไอสาหร่ายตรงนี้เอาอยู่ไหมคะเหมือนจะเอาอยู่นะคะแต่เราก็ยืดผมให้คุณลูกค้าสักครู่ก่อนอ่าดูเหมือนจะชอบนะคะในการยืดผมครั้งนี้ลูกค้าคงจะมาร้านเราบ่อยแน่เลยโอเคค่ะไอเส้นนี้ก็จำเป็นนะคะถึงจะมีไม่กี่เส้นเรียบร้อยค่ะเรียบ เรียบร้อย <laughs> ดูหน้า แม่งเอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เกมอะไรวะเนี่ยกูไปดีกว่าไม่เล่นแล้วแม่งเอ้ยไปครับลาก่อนทุกคนบ๊ายบาย